เกมวันนี้ก็พูดถึงเกม วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่กดดันทั้งคู่นะครับทั้งคู่ก็เล่นกันด้วย สปิริตนักกีฬานะสู้กันเต็มที่นะครับ เกมรับนะครับสู้กันเหนียวแน่นมาก นะครับต้องก็ต้องยกเครดิตให้นักกีฬาทั้งคู่ด้วยนะครับ สำหรับเกมของเราก็ถือว่า ทำเกมเสิร์ฟได้ดีนะครับตามที่เราได้วางแผน นะพอเราเสิร์ฟได้แล้วก็ทำงานได้สมบูรณ์นะครับมีปัญหาของเราที่เกมบางจังหวะมันยังไม่ไหลลื่นนะครับบางจังหวะควรที่จะทำแต้มได้ นะครับเราก็ทำเสียเองนะครับบางจังหวะตัวเซตกับตัวตีนะครับยังไม่เข้าใจกันนะครับทำให้ผิดพลาดบ้างบางจังหวะ นะครับรวมๆแล้วก็ถือว่า ถือว่าทำตามเป้าหมายได้แล้วนะครับคือเข้าชิงชนะเลิศนะครับที่เหลือก็คือกำไรนะครับที่เราจะ ทำให้ชาวโคราชแล้วก็ชาวไทยทั้งประเทศนะครับคือคว้าแชมป์มาให้ได้ครับผม
เจออันไทยค่ะ
เจออันทายพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากนะครับแล้วก็ เราต้อง ละเอียดในการเสิร์ฟเกม ลุกที่ต้องหลากหลายกว่านี้นะครับก็แม่นยำแน่นอนกว่านี้นะถึงจะสู้เขาได้รวมถึงเกมสกัดกั้นเราด้วยนะครับก็ต้องพยายามที่จะบล็อกเขาให้ได้ นะครับนะแล้วก็ โจมตีนะลุกกลับนะเพื่อทำคะแนนเขาให้ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็ฝากแฟนๆนะครับชาวโคราชนะครับแล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะครับช่วยกันเป็นกำลังใจให้ ทีมสโมสรวอลเลย์บอล นครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะครับที่เป็นตัวแทนของชาวไทยเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับที่จะทำหน้าที่ ชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอส่งกำลังใจมาให้นักกีฬา กันด้วยนะครับพรุ่งนี้ขอบคุณครับ
ในวันนี้ค่ะต้องบอกว่าต้องชื่นสุพรีมด้วยนะคะเพราะเขามีเกมรู้จัก ตัวกลางของเขานี่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากทำให้เล่นกับเขานี่ในช่วงแรกๆนี่คือยากเหมือนกันแต่พอเราจับได้อะไรได้เราก็เริ่มโอเคเริ่มเริ่มเล่นได้ตามวางแผนที่วางไว้อะค่ะวันนี้ก็อย่างน้องๆในทีมก็ช่วงแรกๆก็ยังมีแบบ เราก็เก่งๆกันบ้างเพราะว่าอย่าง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 เกมที่สตาร์ทแรกๆมาก็เราก็ยังแบบ การวางแผนในทีมเขาก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยอะไรด้วยแล้วก็เราแต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันเล่นมากวันนี้เต็มที่มากแล้วทุกคนก็แบบตื่นตัว มากๆแล้วก็ต้องบอกว่าชื่นชมจริงๆน้องๆทุกคนวันนี้เล่นกันด้วยกันสนุกมากๆค่ะวันนี้
ค่ะ แล้วการเจอกับอันไทยในวันพรุ่งนี้ล่ะคะ พอจะวิเคราะห์ได้ไหมว่าจะเจอเกมหลักยังไงบ้าง
อืม อืม ก็อย่างเทอาอันทายนี้เราบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นฝรั่งอะค่ะสูงใหญ่ด้วยแล้วก็อย่างบอลหลักเขามีประสิทธิภาพมากอย่างพรุ่งนี้เราต้องทำเกมรับแล้วก็ลุกให้เราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าถ้าเราจะสู้กับเขานะคะพรุ่งนี้
ตอนนี้มองมองถึงแชมป์ยัง
จริงๆก็มันเหลืออีกก้าวหนึ่งอะค่ะอีกก้าวหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าทุกคนก็มาช่วยกันเล่นให้ให้ให้กับโคราชทุกคนก็รวมเป็นใจเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วก็ทุกคนก็พูดเสมอว่าแบบเอออยากจะคว้าแชมป์ให้ชาวโคราชแล้วก็คนไทยด้วยแล้วก็พรุ่งนี้เราก็สู้เต็มที่ค่ะ
อ่าฝากแฟนๆหน่อยค่ะให้เชียร์
อยากฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายแล้วเป็นนัดชิงแล้วก็เราเล่นอยู่ในบ้านของตัวเองเป็นเจ้าภาพด้วยเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะฝากกำลังใจมาให้พวกเราเยอะๆด้วยค่ะ